วันนี้อยู่บ้านไม่เป็น มาร่วมงานกลุ่ม Redzone ผมไม่เคยเจอพวกพี่เขามาก่อน แต่พี่ๆเขาให้ใจผมมาก่อนแล้ว วันนี้ผมเลยขอมาด้วยใจ พร้อมนำของที่มีมาแจกสมาชิก ยินดีที่ได้เจอกัน ถึงแม้รถผมจะพัง แต่ผมก็มานะครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเราจะไปรวมกลุ่มกับกลุ่ม Redzone นะครับเขารวมตัวกันที่คลองสามนะครับของจังหวัดปทุมเนาะก็ผมออกจากนครสวรรค์นะครับ วันนี้ออกประมาณตีห้านะครับ บอกเลยนอนไม่ถึงสองชั่วโมงครับ ที่ออกตีห้าเพราะว่ารถเราวันนี้นะครับ <laughs> บอกเลยไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เนื่องจากว่ามีอาการรั่วของอ่าตัว น้ำยาหล่อเย็นนะครับมันไหลออก ก็วันนี้ก็เป็นทริปวัดดวงนะครับว่าเราจะไปถึงไหมแล้วก็จะกลับได้หรือเปล่า คือมันเบิกอะไรไม่ทันแล้วครับเพราะว่าวันนี้มันเป็นวันอาทิตย์ไงแล้วเมื่อวานอ่ะผมมาไล่รถตอนห้าโมงเย็นคือศูนย์ Honda เขาปิดแล้ว โอเคครับ ไปลุ้นกันครับในทริปนี้ว่าจะไปถึงหรือเปล่า และจะกลับได้หรือเปล่าไปครับทุกคน ว้าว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 ก่อนแล้วก็เดี๋ยวรอออกไปพร้อมกับพี่ๆ Redzone เขานะครับ แล้วก็มีอีกกลุ่มหนึ่งครับ กลุ่มชลบุรี แต่ว่าเขาจะรอไปเจอที่โรงเรียนนะครับ ไปเดี๋ยวผมไปเติมน้ำมันก่อนแล้วเดี๋ยวออกทริปกันครับทุกคน ตอนนี้นะครับเราก็ได้เข้าเขตชุมชนนะครับ ก็จะกลายเป็นจากอ่าวิ่งสองแถวนะครับ กลายเป็นแถวเดียวนะครับ ตอนนี้ก็ได้มาถึงโรงเรียนบ้านคลอง ของในก็ไม่มี ผมมาอย่างเดียว ของกลุ่ม Redzone นะครับ number สาม ศูนย์เก้านะครับพี่คนนี้เขาจะเดินทางกลับพัทยาก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเอาสติกเกอร์ให้เขาโดยเราจะเจิมให้เขาเลยนะครับ อันนี้คือเราติดไฟแดงกันอยู่นะครับ อีกครึ่งขบวนนะครับ อ่ามากันเยอะแบบนี้ก็จะมีเจ้าหน้าที่มาดูแลนะครับ เอกสารเราครบไม่ต้องกลัวนะครับ ปลอดภัยแน่นอน แต่ถ้าใครเอกสารไม่ครบก็แนะนำอย่าเพิ่งออกมาเดินทางแบบนี้นะครับ ทุกคน ตอนนี้ครับเราก็จะรออีกหนึ่งกลุ่มนะครับ อีกหนึ่งกลุ่มไปจอดอยู่ตรงปตทนะครับ ซึ่งเราเลยเขามาแล้ว เนื่องจากมันติดไฟแดงกันหลายจุดจัดมันเลยหลงกันนะครับ แต่ตอนนี้ก็เลยจอดรอกันอยู่ข้างทางครับ สมาชิกมากันเยอะมาก ผมเลยตัดสินใจว่าผมจะชิ่งไปที่อื่นนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาแจกของรางวัลกันก่อน ของรางวัลที่ผมเลือกที่จะแจกนะครับ ก็มี ดังนี้นะครับ นี่ รถของคนในกลุ่มนะครับ ผมเลือกไว้แล้ว ผมเดินดูเกือบทุกคันอะที่ตอนแจกของที่โรงเรียนนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาแจกเขากันดีกว่าไปกันครับ หาเจ้าของที่เราจะแจกไม่เจอนะครับ งั้นผมจะทำแบบนี้นะครับ จะส่งเข้าไปในกลุ่มนะครับ ที่มากันวันนี้นะครับ แล้วก็ให้พี่เขาเดินมาที่รถละกัน คนแรกนะครับ จะเป็น ยางนะครับ ผมจะเอาส่วนลดยาง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้พี่คนนี้นะครับ ไปเดี๋ยวตามตัวพี่เขากัน เป็นชิ้นแรกนะครับ Gift Voucher ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ Pirelli นะครับ เดี๋ยวเราจะให้เขานะครับ คือยางเขาไม่เหลือสภาพชิ้นดีแล้วครับ ทุกคน อ่าให้ดู ผมเลย ยกให้เขาไปเรียบร้อยครับ เจ้าของรถมาที่รถแล้วครับ อันนี้เป็นส่วนลดของ Pirelli
ครับผม
ใช้กับร้านห้าดาว
โอเคได้
อ่ะยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ได้ขอบคุณมากขอบคุณครับขอบคุณครับครับผมครับ
ครับยินดีครับไม่เป็นไรครับ นี่ครับ
เยี่ยม
มี number ไหมพี่ อันนี้ Redzone
เออเพิ่งเข้ามาวันนี้วันแรกครับผม
อ๋อเพิ่งเข้ามาแรก
<laughs> เดี๋ยวจะรอได้ number จากพี่ๆสมาชิกใหม่ครับ
ต้องโดนแล้วอย่างนี้ต้องโดนแล้วพี่ <laughs> นี่ครับแอดมินของ Redzone นะครับ ภารกิจต่อไปของเรานะครับ คือหาเจ้าของรถคันนี้ครับ คือเขาเอา อ่ายางวงรัดโทรศัพท์ครับ ผมก็เลยจะเอานี่ครับ ของโมโตบูมนะครับ ให้เขาแต่ตอนนี้หาเจ้าของไม่เจอนะครับ เราก็ได้เจอเจ้าของเรียบร้อยนะครับ เราจะส่งมอบให้พี่เขานะครับ อ่าเป็นของโมโตบูมตัวนี้ของพี่เขาอ่ะเดี๋ยวผมขอดูหน่อย อ่าพี่เขาใช้ยางวงรัดแบบนี้นะครับ ผมก็เลยอ่ะเดี๋ยวส่งมอบเป็นตัวนี้ไว้ให้พี่เอาไว้ใช้นะครับ
ได้ ครับขอบคุณครับคือ
อ่าครับผม
ใครใช้ของแบรนด์โมลิน ผมก็จะแจกเขาไปนะครับ แต่ว่าต้องดูว่าคันนั้นของเขาต้องไม่มีกันท่ออยู่แล้วนะครับ
คันนี้นะครับที่ผมเลือกนะครับ ที่จะให้เขานะครับ คือเขาใส่สายถักของแบรนด์โมลินอยู่นะครับ แล้วก็ตรงเนี้ยเขายังเป็นของเดิมอยู่ ผมก็เลยคิดว่าอ่ะผมเลือกคันนี้แล้วกันเพราะว่าเขาเป็นสาย touring อ่ะก็คือมีของแต่ง touring ครบแล้วบนเนี้ย ผมก็เลยอ่ะให้เขาแล้วกันนะครับ เจอตัวแล้วครับ
หามานานเหรอ
<laughs> เดินหาทั่วเลยพี่ ต้องแจกถึงมือครับ อ่า นี่ครับ เจ้าของรถคันนี้นะครับ เหตุผลที่ผมเลือกนะครับ ก็คือ นี่ครับ พี่เขาเป็นสาย touring ก็เกือบครบแล้วครับ แล้วก็มีชุดแต่งของตัวนี้นะครับ อ่ะของโมลินนี่ชัดเจนนะครับ อ่า ก็เดี๋ยวเราเสริมกาดคอยแล้วก็กาดข้อให้เขานะครับอ่าชุดนี้ครับ
อ๋อสีแดงขอบคุณครับ
ครับผม ทุกคนชิ้นสุดท้ายนะครับ ที่เราจะให้พี่เขาในวันนี้ครับ อ่ะ เจอพี่เขาพอดีแอดมินช่วยหาให้เรานะครับ อ่า พี่ชื่ออะไรครับ
อ้ำครับ
อ่า พี่อ้ำนะครับ พาผมไปรถพี่หน่อย อันนี้นะครับ พี่เขาจะเป็นคันที่สองนะครับ ที่จะได้ใส่นะครับ คือคันแรกก็คือรถผมนั่นเอง คันที่สองก็คือรถพี่เขานะครับ นี่เลยครับคือรถพี่เขานะครับ นี่เป็นทัวริงจัดจ้านแล้วนะครับ คือครบรับแล้วก็ตรงนี้มันเหลือครับ ผมก็เลยเฮ้ยเติมให้พี่เขาดีกว่าแล้วก็ Redzone นะครับ นี่สีแดง คันที่สองพี่ยังไม่มีวางขายนะครับ เหตุผลที่ผมเลือกของเขานะคือชุดเขาครบแล้วนะครับ แล้วก็มีของโมลินนะครับ ผมก็เลยเพิ่มเติมให้เขาไปครับอ่ะชุดนี้ครับพี่ อ่านี่ครับ พี่เขางงครับว่าใส่ยังไง คือเดี๋ยวเรามาใส่ให้พี่เขาก็เลยดีกว่า นี่ครับ ก็จัดทรงให้เป็นกาดแบบนี้ครับ แล้วเราก็เอาเบอร์สิบสามนะครับสิบสามหรือเปล่าอ่ะสิบสามขันเลยครับ จัดทรง อันนี้จะเป็นงานอลูมิเนียมนะครับ อ่า เรียบร้อยครับ แล้วเราก็มาจัดทรงตรงนี้อัดล็อกให้มันแข็งนะครับ แล้วมันก็จะกลายเป็นแบบรถผมนะครับ ทุกคน เดี๋ยวพี่เขาไปล็อกก็เองนะ นี่ครับ มันก็จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ครับ พี่เขาก็งงครับ มันคืออะไร นี่ใส่เสร็จแล้วเรียบร้อยครับ ทุกคน บอกเลยแม่งโคตรสนุก อ่ะ แล้วก็อันนี้ครับ ให้พี่ที่เขามาเพื่อผม อ่ะสำหรับคนแขนใหญ่ครับอ่า
ขอบ
นี่น่าจะใหญ่ที่สุดแล้ว
อ๋ออ๋ออ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่า อ่ะ ลองลองเลยพี่ผมอยากรู้ว่ามันใส่กับคนแขนใหญ่ได้ไหม
งอน
งงอนอะไรแล้วตัวเองอ่ะ
งอน
ดูดูมีคนงอน
เนี่ยไม่มีเนี่ยไม่มีเนี่ยว่าไม่มี
มีคนงอน อ่าอ่าได้ เดี๋ยวหาให้
เดี๋ยวหาให้เดี๋ยวหาให้
ไปหาที่ไหน
เฮ้ยใหญ่จริง
อ่ะลองลองเลยพี่ผมอยากรู้มันใส่ได้ไหม
ไม่แต่ผมไม่เคยเจอขอบใหญ่ไง
พี่ปั้น
อันนี้พี่อ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
พี่ปั้นเป็นไอ้นี่ก่อนเลยปั้นเป็นไอเนี่ยกลมๆก่อนพี่หายาก
นี่ขนาดเรากระดาษเข้าไปเฮ้ยเจ๋งอ่ะ
ได้ไหมพี่
โอ้โหไม่รัดด้วย
อ้าว นี่ถูกใจพี่เขานะครับเรียบร้อย
เฮ้ยเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยว
โอเค
ไม่ต้องใส่เสื้อแล้วขอบคุณครับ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 ขอบคุณ
โอเคครับผมพี่เก่งของเราครับ น้อยใจครับ ก็เลย อ่ะ นี่ครับ เอาเอามีอยู่แล้ว อดอดอด
เปล่าก็เอา
อ่า นี่ครับ ของพี่เก่งนะครับ ให้เข้าไปนะครับ คือดูแลผม เป็น
ขอบคุณครับ
call center ที่ดีนะครับ พี่คนนี้
เป็นเทคนิคเทคนิคเซนเตอร์
โอเคครับ ก็เดี๋ยวเราออกไปหาอะไรกินนะครับ ก็ meeting ของ Redzone ก็โอเคครับ สุดยอดครับ แอดมินที่นี่ดูแลดีนะครับ ใครอยากลองมาก็ลองมาครับ กลุ่ม Redzone นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันต่อครับทุกคน
ไม่ทิ้งกันหรอก
ตอนนี้นะครับ ก็กินกันอิ่มเรียบร้อยครับ ไปเที่ยวไหนครับ พี่เก่ง
วังบอน
บางบอน
วังวัง
ปัง
วัง
วัง
วังบอน <laughs> โอเค อันนี้พี่เอกนะครับ พี่เอกเตรียมกลับแล้วนะครับ ทุกคน
ครับ
โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่พี่
ได้ได้ครับผม
ลุยทริปกันต่อ นี่ครับ วันนี้เราจะไปวังปอน
บอน
<laughs>
วังบอนไม่ใช่บางบอนวังบอน
เฮ้ย พูดไม่ถูกแต่ไปถูกอะครับ เรียบร้อยครับทุกคน โอ้โห เปิดประเทศแล้ว อ่างเก็บน้ำเมื่อไหร่จะลอยกระทง ตอนนี้นะครับก็อยู่ที่อ่างเก็บน้ำวังบอนนะครับ สรุปมาแล้วมันปิดนะครับ เราก็เลยจะทำคอนเทนต์ก็คือจะลองไปเขาใหญ่นะครับ แล้วลองวัดดวงว่า รถของพวกเราอะที่เป็นท่อผ่ากันมานะครับ จะรอดไม่รอด เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าจะได้เที่ยวกันไหมวันนี้ไปครับทุกคน
เท่าไหร่ครับ ฮะ เก้าสิบสาม
เก้าสาม
รอดแล้วหนึ่ง
อึ๊บ ดูคู่หูเรานะครับ ว่า จะรอดไม่รอด
พี่รอดไหม
เดี๋ยวตัดอันนี้ไว้ก่อน
เดี๋ยวพี่ตึก เอายังครับพี่
เย้เค
เฮ้ยรอด อีกคันเดียวอีกคันเดียว
รอด นี่ครับเก้าห้า
นี่อ่ะเก้าสิบหกอ๋อ
เก้าสิบหกเกินเกินเยอะเลยประมาณเนี่ยเก้าสิบเจ็ดเก้าสิบแปด
เหรอฮะ
เก้าสิบเจ็ด
ตอนนี้ครับเราก็มาเทสแล้วก็ได้รู้นะครับว่า Forza คันนี้สามารถขึ้นเขาใหญ่ได้นะครับทุกคนแต่ว่าพี่เก่งขึ้นไม่ได้นะครับเรามาด้วยกันเราจะไม่ทิ้งกันครับย้อนกลับไปเที่ยวที่อื่นไปครับ